หาพี่เพชรเลยค่ะ
มาหาพี่
มาหาพี่เพชรเลยคิดถึงมาก
โกหก
แบงค์มานี่แบงค์
ไม่ได้เพิ่มเสียง
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
อะไรอ่ะ
มาหาพี่เพชรเลยค่ะ
มาหาพี่
มาหาพี่เพชรเลยคิดถึงมาก
โกหก
แบงค์มานี่แบงค์
ไม่ได้เพิ่มเสียง
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
ร่วมกันครับก็สะท้อนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนและก็ความเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะเห็น
แต่บอกไว้เลยนะสสคนนี้ทำงานไม่รับเงินเดือนค่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเงินเดือนไม่ใช่ว่าไม่เหลือ
ติดลบด้วย
รับจากรัฐบาล
ติดลบด้วย
ติดลบทุกวันนี้
ปฏิทินขายหมดยังคะ
ปฏิทินยังไม่ได้เช็คเลยครับ
ขอกำลังใจให้น้องอ้อมใจหน่อยค่ะ
น้องอ้อมใจเป็นไรครับ
น้องอ้อมใจไประยองไงค่ะ ก็เลยมาไม่ได้
ระยองยังไม่มีอะไรไปครับ
คิดถึงน้องอ้อมใจคิดถึงค่ะ
ครับ
รถ
เคลียร์อะไร
รถ อีกรอบนึง ขอให้พี่แบงค์อวยพรสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพร ประชาชนที่กำลังจะเดินกลับ ภูมิลำเนาของตัวเอง
อ๋อครับไงก็
ปี68
ครับไงก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะครับ 2568 นะครับไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมดังความปรารถนาครับผม
พี่ขอบคุณค่ะ
หลบแล้วค่ะ ขอแบบเมื่อกี้แต่เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้ยินเหรอรู้สึกคอแห้งตลอดเวลา พอแล้วพอแล้วไปให้นั้นให้ไปขอบอสกับ international fan เรา
พี่แบงค์ขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะพี่แบงค์ขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเชิญกำแพงนี้เลยค่ะ
กำแพงล้างแอร์
ค่ะเอาใครเอาเธอก่อนเลย
ฉันจัดระเบียบสังคม
ให้ฉันก่อนเหรอ
ถ่ายเลยค่ะเดี๋ยว
ก็เหรอ
ขอแบบพูดเรื่อง EIA สั้นๆได้ไหมคะ
ขอหน่อยเดี๋ยวฝากแตงโมถ่าย
มาเดี๋ยวฉันถ่ายให้เธอ มึงไหนบอกไหมเอาวิดีโอ
ถามให้หน่อยว่า
เดี๋ยวฉันถ่าย
รีบไปไหมฉันจะได้วิ่งไปเอาของ
เลิศมาก
ฝากถือกล้องฝากถือแบบ
ฉันว่าทันวิ่งเลย
จะเป็นฝากถือก่อน
เอาสิ่งแวดล้อมยังไงคะจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงคะ
ก็เหมือนกับการทำ EIA ทั่วๆไปเลยครับคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณก็ต้องมาทำการรับฟังความคิดเห็นของคนที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องของจราจรการสิ่งแวดล้อมเรื่องของการก่อสร้างก็ดี อย่างน้อยที่สุดอย่างแรกก็คือคุณรู้ว่าโครงการนี้จะขึ้นอะไรในพื้นที่ตรงนี้และอย่างน้อยเขาก็ต้องมาถามคุณว่าคุณมีข้อไหนที่คุณกังวลใจต่อการขึ้นโครงการหรือไม่และผลกระทบที่คุณคิดว่าจะรับกระทบจากตัวคุณเพราะฉะนั้นการทำ EIA คือการ
เออเซฟก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายกล้องหลัง
ของคนที่อยู่รอบๆในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างเกิดขึ้นของโครงการนะครับแต่ต้องรอสิงหานะสิงหาน่าจะเรียบร้อยแล้วจะได้บังคับใช้กับห้างสรรพสินค้า
สิงหา68นะคะ ขอบคุณค่ะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วจะให้อะไร
ใครไปก่อนเลยจ้า
แม่ขอก่อน
Christmas card ค่ะ
ขอยัดในถุงนี้ดีกว่านะเพราะว่า
ถุงนี้ไหม
เอาถุงนี้ดีกว่าถุงนี้ดีกว่า
ถุงนี้ก็ได้
หลายถุงเหลือเกินตอนนี้
พี่ถ่ายเลย
ก่อนเลยค่ะ
พี่ถ่ายเลย
กล้องไหน
กล้องไหนก็ได้
แล้วเดี๋ยวจะไปจังหวัดไหนต่อ
จะร้องแล้วว่า
รอจังหวัดไหนก็จะไปให้หมด
ระยองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
รอ
แต่ว่าถามว่าแพ้ไม่ได้เสียใจนะ อย่างน้อยๆคนก็เหนื่อยกว่าเราเราไม่หมดอะไรเลย
สจจะน้ำตาซึม
ตาซึมหรือยัง
อยู่ดีมาบิ้วอารมณ์
คือแม่นะไม่เจอแบงค์มานานแล้วแม่คิดถึง บอกทุกคนแล้วว่าแม่จะกอดแบงค์
โอเค
เขาจะก่อน
อยากชนกำปั้นมั่งจังอ่ะ
อุ้ยคุณแบงค์เอา Hermès มาฝากฉันเหรอคะ
ได้
ขอสัก
โอเคครับผม
แล้วพาสสตากแดด
แต่ยังเข้าได้อยู่ค่ะน้องเพราะว่าเขายังไม่แถลงข่าวเขาปิดป้ายเอาไว้ไง
ใครก็ได้ถ่ายรูปไว้หน่อย
ว่าเข้าลมไหม
แบงค์ตากได้เพราะว่าแบงค์ทากันแดดมา เราไม่ทาเราต้องรีบเข้า
แบงค์แม่ยังไม่ถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้จู้จี้นะ แต่ว่าคือนานแล้วเราไม่ได้เจอก่อนนะ
โอเคกล้องไหนมาถึงอ๋ออันนี้
เรียกว่าควรกล้องไหน
โอเคครับ
รักนะจุ๊บ
สู้นะ
ด้วยอ่ะแม่
สู้หน่อย
แดงเราเอฟแล้วนะเมื่อคืนปฏิทิน
อ๋อโอเคครับ
สู้สิถ้าไม่สู้จะไม่ไปขนาดนี้บอกเลยเหนื่อยมาก ไปแล้วก็ไปเช่ารถด้วยนะ แล้วก็วิ่งทั่วให้ทั่วอุบล ไป3 รอบอุบลเที่ยวนี้อุดร2 รอบเหนื่อยแต่คุ้มไหม
สสแบงค์เป่าใจเขาหน่อยเขาจะร้อง
ไม่ร้อง
แล้ว
รุ่นนี้ไม่ร้องแล้ว
รุ่นนี้ต้องสู้ไม่มีร้องผ่านมาหลายยุคหลายรัฐบาลและหลายการต่อสู้แล้วตอนนี้
เนาะถ้าไม่สู้ไม่ชนะ บอกไว้แค่นี้เป็นกำลังใจนะ ให้สสพรรคประชาชน แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ไปจัดระเบียบหมอชิตนะสุดยอด
จะได้ใช้ไหมเนี่ยสิ้นปีใหม่เนี่ยจะได้ใช้ไหม
เดี๋ยวป้ายห้าแยกเลย
ใครจะได้ใช้ไหม
หนูรอป้ายห้าแยกนะพี่แบงค์
อันนี้ต้องเวิร์กช็อปเยอะหน่อยต้องขับต้องยอมไปติดเองแล้วหลงเองสักสองสามรอบแล้วจะเข้าใจ
แต่มันหลงจริงๆขนาด
หาประสบการณ์
ใช้บ่อย
ในการเลี้ยว
เดี๋ยวจะยัดหลายๆป้ายให้มันเยอะๆเยอะๆมันจะได้แบบจะได้แต่ถ้าสีถนนผมไม่ชัวร์ว่าตามกฎหมาย
อ๋อตามสีใช่ไหม
จะเป็น rainbow อะไรเงี้ยผมต้องคุยกับหลายฝ่ายเหลือเกินต้องคุยกับท่านผู้ว่าอะไรด้วย
อันนี้มุมเดิมเลยอ่ะครั้งแรกที่มาหาพี่แบงค์อ่ะ
พี่น้อยให้ดู
ใช่
วันนี้น้องเบนเบนผมไม่ได้มานะคะเขาฝากความคิดถึงมาให้เขาทำงาน
ครับทำงานดีแล้วครับ เราจะได้มีรายได้เยอะ
ขอกำลังใจให้น้องต้นสนนะคะ
ๆครับผมกำลังใจเพราะว่าจะทำอะไรจะไปทำอะไร
เขาแบบว่าเครียดมากเลยทำงาน
ดูส่งไม่น่าใช่นะขอให้หายเครียดนะครับขอให้หายเครียด
แม่อันนี้ถุงเล็กของคุณแบงค์นะแล้วก็ถุงใหญ่อันนี้ของทีมงานอันนี้ของคุณแบงค์อันนี้เอามาจากนิวซีแลนด์
น้องแบงค์อวยพรปีใหม่ให้ประชาชนทั่วประเทศหน่อย
ครับก็อวยพรปีใหม่ทุกท่านนะครับไหนก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับที่สำคัญก็ปีหน้า